الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته คราวนี้เราจะเข้าสู่หมวดย่อยที่ห้านะครับของหลักฐานนักลียาตที่เป็นนักลียาตนะครับที่ให้การยืนยันไว้ว่าพระเจ้าทรงอยู่เบื้องบนนะครับซึ่งหมวดย่อยที่ห้าตัวนี้ก็ได้แก่อิจมาของบรรดารอซูลนะครับ ซึ่งคำว่าอิจมาของบรรดารอซูลเนี่ยตัวนี้หมายถึงข้อมูลหรือว่าคำสอนของบรรดารอซูลที่พวกท่านได้สอน สอนเอาไว้ตรงกันนะครับสอนเอาไว้ตรงกันว่าพระเจ้าพระองค์ทรงอยู่เบื้องบนทรงอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเหนือขึ้นไปกว่าพระองค์อีกแล้วพระองค์คือ พระผู้ที่อยู่เบื้องบนที่สุดสูงอยู่ใน จุดที่สูงที่สุดนะครับของสิ่งที่มีอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ย จริงๆแล้วถ้าใครได้มีโอกาส หรือได้มีความพยายามในการศึกษาอัลกุรอานนะครับก็จะพบข้อเท็จจริงที่ว่าในอัลกุรอานเนี่ยไม่มีแม้แต่อักษรอักษรเดียว ที่บอกเอาไว้ว่าพระเจ้าไม่ได้อยู่เบื้องบน นะครับ แล้วก็ไม่มีแม้แต่ข้อความเดียว นะครับที่สื่อสารตามนัยยะปกติที่คนอ่านที่มีความเข้าใจเนี่ยอ่านแล้วจะเท่ากับเป็นการ จะจะเข้าใจว่าข้อความนั้นสื่อสารในเชิงที่เป็นการปฏิเสธ ว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงประทับอยู่เหนือบัลลังก์หรือพระพระเจ้าไม่ได้ไม่ได้ทรงอยู่ เบื้องบนเหนือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เอ่อยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยบรรดานักวิชาการเองนะครับก็ได้ทำการ เล่าถึง ข้อเท็จจริงตรงนี้นะครับที่ว่าบรรดารอซูลทุกท่านเนี่ยพวกท่านล้วนแล้วแต่สอนในเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าในประเด็นนี้ไว้ตรงกัน ว่าพระเจ้าทรงอยู่เบื้องบนนะครับท่านอิหม่ามอิบนุกอยยิมนะครับอิบนุลกอยยิมหรืออิบนุกอยยิมิลเยาซียะห์นะครับท่านได้ พูดถึง การนำเสนอข้อมูลตัวนี้ของบรรดานักวิชาการซึ่งหลักๆแล้วที่ท่านได้กล่าวเอาไว้คือสามท่านด้วยกันนะครับ ขั้นแรกคือท่านอับดุลกอดิรอัลจิลานี ท่านที่สองคือ อิบนุรุชอัลฮะฟีดอิบนุรุชผู้เป็นหลานนะครับไม่ใช่อิบนุรุชผู้เป็นปู่ แล้วก็ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์โดยท่านอิบนุกอยยิมเนี่ยได้ เล่าถึง ได้เล่าประมวลถึงข้อมูลตรงนี้ไว้ในรูปบทกลอนนะครับ ซึ่งถูกกล่าวไว้ในตอนหนึ่งของนูนียะห์ของท่านซึ่งนูนียะห์ของท่านเนี่ยมีชื่อว่าอัลกาฟียะห์ อัชชาฟียะห์นะครับ ท่านพูดไว้ว่าเดี๋ยวผมจะอ่านบทก่อนแล้วค่อยแปลเลยทีเดียวนะครับอ่านให้หมดก่อนในจุดที่ต้องการจะนำเสนอที่เกี่ยวข้องกับประเด็นที่เรากำลังคุยอยู่แล้วก็ค่อยแปลทีเดียวอินชาอัลลอฮ์ ท่านบอกไว้ว่า هذا وخامس عشرها الإجماع من رسل الإله الواحد المنان فالمرسلون جميعهم مع كتبهم قد صرحوا بالفوق للرحمن وحكى لنا إجماعهم شيخ الورى والدين عبد القادر الكيلاني وأبو الوليد المالكي أيضا حكى إجماعهم عن ابن رشد الثاني وكذا أبو العباس أيضا قد حكى إجماعهم علم الهدى الحراني وله اطلاع لم يكن من قبله لسواه من متكلم ولسان هذا ونقطع نحن أيضا أنه إجماعهم قطعا على البرهان ท่านอิบนุกอยยิมบอกไว้ว่า ในประเด็นนี้หมายถึงประเด็นที่ ได้แก่หลักฐานที่ยืนยันไว้ว่าพระเจ้าทรงอยู่เบื้องบนนั้นยังมีหลักฐานที่สิบห้า ก็ได้แก่ การที่การคำสอนที่สอนไว้ตรงกันนะครับจากบรรดารอซูลของ เอ่อพระผู้ทรงเป็นผู้ถูกสักการะโดยชอบพระผู้ทรงเอกะพระผู้ทรงเอ่อเป็น เอ่อผู้มีบุญคุณอันล้นเหลือนะครับ เพราะว่าบรรดารอซูลทุกท่านทั้งหมดตลอดจน คัมภีร์ของพวกท่านที่พวกท่านได้รับมาเนี่ยล้วนแล้วแต่ให้ข้อมูลอย่างตรงไปตรงมา เอาไว้ว่าพระผู้ทรงเมตตานั้นทรงอยู่เบื้องบนทั้งสิ้น ซึ่ง เชค เชคหรือผู้ทรงคุณวุฒิ ของ ปวงชน ทางด้านศาสนาท่านหนึ่งที่ชื่อว่าอับดุลกอดิรอัลคีลานีหรืออันจีลานีนั้น ได้เล่า ถึงคำสอนของบรรดารอซูลที่พูดไว้ตรงกันในประเด็นนี้ให้พวกเราได้รับทราบเอาไว้ และท่านอบุลวาลิดอันมาลิกี ก็เช่นกันได้เล่าถึงคำสอนที่สอนไว้ตรงกันในประเด็นนี้ของพวกท่านหมายถึงบรรดารอซูลด้วยเช่นกันซึ่งอบุลวาลิดอันมาลิกีตรงนี้เนี่ยผมหมายถึงอิบนรุช ผู้ที่สอง หรือก็คืออิบนรุชผู้เป็นหลานนะครับ เช่นเดียวกันอบุลอับบาส ท่านก็เล่าถึงคำสอนที่สอนไว้ตรงกันของบรรดารอซูลตรงนี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งท่านนี้หมายถึงท่านอบุลอับบาสเนี่ยเป็น เป็น เอ่อเป็น ธง แห่ง เอ่อเส้นทางที่ถูกต้องหมายถึงเป็น เป็น จุดเด่นเป็นธงที่ ที่ทำให้ใครๆหลายๆคนได้สามารถมองเห็นสัจธรรมหรือทางที่ถูกต้องในประเด็นเหล่านี้ อัลฮัรรอนีซึ่งท่านเป็นชาวฮัรรอน ตัวนี้หมายถึงท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์อะห์มัดอิบนุฮะลีมอิบนุอับดุลฮะลีม อิบนุตัยมียะห์อิบนุอับดุลสลามอิบนุตัยมียะห์เราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ซึ่งท่าน ชัยคุลอิสลามเนี่ยนะครับท่านเนี่ยเรียกได้ว่ามีความโดดเด่นกว่า นักวิชาการท่านอื่นๆที่มาก่อนท่านตรงที่ท่านได้มีโอกาสค้นคว้า อย่างลึกซึ้งและกว้างขวาง ที่โดย ถึงขั้นที่เรียกได้ว่า นักวิชาการท่านอื่นๆเนี่ยอาจจะ อาจจะไม่ได้รับโอกาสนี้เหมือนที่ท่านได้รับนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน หนังสือของพวกอาลุลกะลามเอง หรือในตำราตำรับตำราของพวกอาลุลกะลามกะลามเองแล้วก็ในตำรับตำราของนักวิชาการทางด้านภาษานะครับทางด้านภาษาอาหรับนะครับ ซึ่ง จากตรงนี้เองเนี่ยเราหมายถึงท่านผู้พูดก็คืออิบนุกอยยิมนะครับอิบนุกอยยิมอัลญาวซียะห์ ท่านก็บอกว่าเราเนี่ยมั่นใจอย่าง อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า คำสอน ของบรรดารอซูลในประเด็นนี้ที่ว่าไว้ตรงกันนั้นมันเป็น คำสอนที่มีความเด็ดขาดและถูกต้องอย่าง ไม่ต้องสงสัย โดยเป็นคำสอนที่แน่นอนว่าเป็นเป็นคำสอนที่ วางอยู่บนหลักฐานที่มีความ กระชัดเจนและก็กระจ่างอย่างที่สุดนะครับนี่เป็นคำพูดของอิบนุกอยยิมที่ท่านที่ท่านได้กล่าวประมวลถึงหลักฐานในหมวดย่อยที่ห้านี้ซึ่งก็ได้แก่คำสอนของบรรดารอซูลที่สอนไว้ตรงกันว่าพระเจ้าทรงอยู่เบื้องบนนะครับ เอ่อเมื่อสักครู่เนี่ยผมบอกไปก่อนที่จะอ่านคำพูดอ่านบทกลอนของอิบนุกอยยิมให้พวกเราได้รับฟังเนี่ยผมบอกไปแล้วว่าในอัลกุรอานเนี่ยถ้าใครมีโอกาสลองพิจารณาเนื้อหาในอัลกุรอานก็จะพบว่าทุก เอ่อทั้งเอ่อทุกทุกข้อความในอัลกุรอานเนี่ยไม่มีสักข้อความใดข้อความหนึ่งเลยที่ จะเป็นข้อความที่ให้ข้อมูลในเชิงที่ สามารถเข้าใจโดยตรง หรือเข้าใจตามนัยยะปกติของการสื่อความของข้อความนั้นว่า ข้อความนั้นๆเนี่ยต้องการจะปฏิเสธการอยู่เบื้องบนของพระเจ้า หรือปฏิเสธการประทับอยู่เหนือบัลลังก์ของพระองค์นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจว่าอัลกุรอานเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสู่ทรงทรงประทานอัลกุรอานลงมา โดยให้อัลกุรอานเนี่ยมีหน้าที่ในการ ในการ ควบคุม เนื้อหา ของคัมภีร์ก่อนหน้าที่ถูกประทานลงมาก่อนหน้าอัลกุรอาน นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย พระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้ทรงบอกไว้ในอัลกุรอานเองว่าคัมภีร์ที่ถูกลงประทานลงมาก่อนหน้าอัลกุรอานเนี่ย ล้วนแล้วแต่ถูกบิดเบือนนะครับถูกบิดเบือนทั้งสิ้นเนื่องจากว่า พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์มอบหมายหน้าที่ในการรักษาเนื้อหาและข้อความของคัมภีร์ก่อนหน้าอัลกุรอานไว้ให้กับกลุ่มชนที่พระองค์ทรงส่งรอซูล ของพระองค์ไปหาพวกเขาพร้อมกับพร้อมทั้ง ทรงประทานคัมภีร์เล่มนั้นๆมาให้กับพวกเขานะครับ ซึ่งต่างจากอัลกุรอานที่เป็นคัมภีร์ที่พระองค์ทรงตรัสรับรองไว้ว่าพระองค์เนี่ยเป็น จะจะจะเป็นผู้ที่ทำการพิทักษ์และก็รักษาอัลกุรอานไว้ด้วยพระองค์เองนะครับ ตรงนี้เนี่ยทำให้เราเรารับทราบว่าข้อมูลใดๆก็แล้วแต่ที่ปรากฏในอัลกุรอานเนี่ย ก็เป็นข้อมูลที่เป็นความจริงและเป็นความถูกต้องที่พระองค์ทรง ทรงเคยสอนเอาไว้ในคัมภีร์ก่อนหน้าด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือก็คือข้อมูลที่ให้การยืนยันไว้ว่าพระเจ้าเนี่ยทรงอยู่เบื้องบน และทรงประทับอยู่เหนือบัลลังก์ของพระองค์นะครับ ตรงนี้เนี่ย ท่านอิบนุกุตัยบะห์นะครับรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาเนี่ย ท่านได้พูดถึงข้อความหนึ่ง ที่ท่าน รายงานต่อนำมาเล่านะครับจาก อินญีลนะครับ ที่ท่านพูดรับรองเลยว่า ทุกท่านเองหมายถึงท่านอิบนุกุตัยบะห์เองเนี่ยท่านพูดรับรองไว้ว่าเป็นข้อความของอินญีลที่ยังไม่ถูกบิดเบือนนะครับโดยท่านกล่าวไว้ในหนังสือตะวีลมุคตะลัฟอัลหะดีษนะครับ ว่าวะฟิลอินญีลศอฮีฮ์ อันนัลมะซีฮ์อะลัยฮิสสลามกาลลิลฮาวารียีน ในอินญีลซอฮีฮ์นะครับ แล้วท่านก็เล่าถึงคำพูดของ ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามนะครับบอกว่าในในตอนหนึ่งที่ท่านเล่าถึงคำพูดของท่านนบีอีซาเนี่ยนะครับท่านบอกว่าท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามได้พูดกับฮาวารียีนหมายถึงซอฮาบะห์ที่ใกล้ชิดกับท่าน นะครับ ว่าอินอันตุมฆฟรตุมลินนาสฟะอินนะร็อบบะกุมุลลซีฟิสสมายัฆฟิรุละกุมซุลมะกุม เอ่อถ้าหากพวกคุณเนี่ย ทำการให้อภัยกับผู้คนให้อภัยแก่ผู้คนเนี่ยก็ให้รู้ไว้ว่าแน่นอนว่าพระเจ้าของพวกคุณพระผู้ทรงอยู่ เอ่อเหนือฟากฟ้าขึ้นไปเหนือบรรดาชั้นฟ้าขึ้นไปหรือพระผู้ทรงอยู่เบื้องบนเนี่ย พระองค์เนี่ยก็ทรงอภัยโทษก็จะทรงอภัยโทษให้แก่พวกคุณในความอาธรรมของพวกคุณที่ได้ ก่อเอาไว้นะครับก็ข้อมูลตัวนี้เนี่ยท่านอิบนุกุตัยบะห์ก็เล่ายืนยันไว้ว่าแม้แต่ในคัมภีร์อินญีลที่ท่านพบท่านเจอหรือท่านได้รายงานมาแล้วท่านรับทราบว่าเป็นอินญีลที่ เป็นส่วนของคัมภีร์อินญีลที่ยังไม่ได้ ถูกบิดเบือนเนี่ยก็มีข้อมูลที่ให้การยืนยันไว้ว่าพระเจ้าทรงอยู่เบื้องบนนะครับตัวนี้ก็เป็นการสนับสนุนว่านบี อีซานะครับที่ถูกส่งมาก่อนหน้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็สอนเรื่องพระเจ้า ตรงกันกับกับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้พวกเราเชื่อนั่นก็คือสอนให้พวกเรารับรู้ว่าพระเจ้าเนี่ยทรงอยู่เบื้องบนทรงอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่เหนือบรรดา ชั้นฟ้าทั้งหมดนะครับ ส่วนบรรดานักวิชาการที่ท่านอิบนุกอยยิมกล่าวถึงในบทกลที่ผม เอ่ออ่านให้ฟังไปเมื่อครู่นี้นะครับ ที่ท่านบอกว่านักวิชาการ ทั้งสามท่านนั้น ต่างเล่าถึงคำสอนของบรรดานบีในประเด็นนี้ที่สอนไว้ตรงกันนะครับว่าพระเจ้าทรงอยู่เบื้องบน ก็สามท่าน ที่ท่านอิบนุกอยยิมกล่าวเอาไว้ แล้วก็กล่าวถึงกล่าวถึงพวกท่านเหล่านั้นเอาไว้ใน กรบทเมื่อครู่นี้นะครับก็ได้แก่ท่านอับดุลกอดิรอัลจีลานีหรืออัลจีลีนะครับ แล้วก็ท่านอิบนุรุชอัลฮะฟีด หมายถึงอิบนุรุชผู้ผู้เป็นหลานนะครับแล้วก็ท่านชัยคุลอิสลาม อะห์มัดอิบนุอับดุลฮะลีมอิบนุอับดุสสลามอิบนุตัยมียะห์นะครับ รอฮิมะฮุมุลลอฮุตะอาลานะครับเรามา มาดูกันซิว่าท่านทั้งสามท่านเนี่ยได้เล่าถึงอิจมาของบรรดารอซูลหรือคำสอนของบรรดารอซูลที่พูดไว้ตรงกันในประเด็นนี้ไว้ ว่า อะไรบ้างหรือว่าอย่างไรบ้างมาคนแรกก่อนเลยนะครับมาเริ่มต้นกันที่คนแรกก่อนเลยที่ท่านอิบนุกอยิมพูดถึงก็คือท่านอับดุลกอดิรอัลจิลานีท่านเป็นเชคของท่านอิบนุกุดามะห์ นะครับอัลมักดิซีนะครับ ท่านกล่าวไว้ในอัลกุนยะห์นะครับว่า วะฮุวะบิจิฮะติลอุลู มุสตวินอะลัลอาร์ชนะครับ พระเจ้าหรืออัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยพระองค์ทรงอยู่อยู่ในทิศที่ได้แก่เบื้องบนทิศเบื้องบนนะครับ พระองค์ทรงประทับอยู่เหนือบัลลังก์ แล้วก็จนกระทั่งถึงข้อความของท่านที่บอกไว้ว่าวะเกานุฮูอะลัลอาร์ชิ มัซกูรุนฟีกุลลิกิตาบินอุนซิลอะลากุลลินบียินอุรซิล ซึ่งการที่พระเจ้าเนี่ยทรงประทับอยู่เหนือบัลลังก์นั้น เอ่อเป็นข้อมูลที่มีการกล่าวเอาไว้ในคัมภีร์ทุกเล่มที่ถูกประทานลงมา แก่บรรดานบีทุกท่านที่ถูกส่งมานะครับนี่เป็นการรายงานอิจมะของบรรดารอซูล ข้อความแรกนะครับที่ ผู้รายงานได้แก่ท่าน ท่านอับดุลกอดิร จีลานีนะครับ ส่วนท่านที่สองนะครับที่ท่านอิบนุอัลกอยยิมได้กล่าวถึงเอาไว้ในบทกลอนเมื่อเมื่อครู่นะครับก็ได้แก่ท่านอิบนุรุชด อัลฮะฟีด ท่านได้กล่าวว่าในมะนาฮิจิลอะดิลละฟิรรัดอะลัลอุซูลียีนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านชัยคุลอิสลามได้ คัดคำพูดนี้ของอิบนุรุชเนี่ยมากล่าวไว้ในหนังสือของท่าน ได้แก่หนังสือรดอัตตะอารุดนะครับรดตะอารุดรดดุตะอารุดิล นักลิวัลอักลนะครับใน เล่มที่หกหน้าที่ สองร้อยสิบสามนะครับ โดยอิบนุรุช อัลฮะฟีดได้กล่าวไว้ว่า วัชชะรออิอุ กุลลุฮามับนียะตุนอะลาอันนัลลอฮะฟิสสมา วะอันนะมินฮา تنزل تنزل الملائكة بالوحي إلى النبيين บทบัญญัติทั้งหมด นะครับวางอยู่บนฐานที่ได้แก่การต้องยอมรับในข้อมูลที่ว่า อัลลอฮ์นั้นทรงอยู่เบื้องบนนะครับ และ จากเบื้องบนนี้เองที่บรรดามาลาอิกะห์ได้นำวะฮีลงมาให้แก่ บรรดานบี ซึ่งคำว่าชะรออิคุลละฮาหมายถึงบทบัญญัติทั้งหมดตรงนี้หมายถึงคำสอนของบรรดานบีทุกท่านนั่นเองนะครับข้อความนี้จึงได้จึงถือเป็นข้อความที่ได้แก่การรายงานคำสอนของบรรดานบีทุกท่านในเรื่องนี้ที่สอนไว้ตรงกันว่าพระเจ้าทรงอยู่เบื้องบนนะครับ จากนั้นท่านก็พูดพูดว่า หมายถึงอิบนุรุชนะครับ ก็จนกระทั่งถึงข้อความของท่านอิบนุรุชที่พูดไว้ว่าวะญะมีอุลฮุกะมา قد اتفقوا على أن الله تعالى والملائكة في السماء คนที่ มีสติปัญญาละกันนะครับคนที่มีความรู้ทุกคน ต่างยืนยันไว้ตรงกันว่าอัลลอฮฺตะอาลาและมลาอิกะห์นั้น อยู่เบื้องบนนะครับ อยู่ เหนืออยู่เบื้องบนนะครับอยู่บนชั้นฟ้ากะมัตตะฟะกัดญะมีอุชชะรออิอะลาซาลิกะเช่นเดียวกัน คำสอนหรือบทบัญญัติทั้งหมดเนี่ยก็ต่างยืนยันในข้อมูลตรงนี้ หรือข้อมูลนี้ตรงกันด้วยนะครับทั้งสิ้น ก็ตอนนี้ก็เป็นข้อความของอิบนุรุชตรงนี้เนี่ยที่ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ได้เล่าเอาไว้ในดัรตะอารุดของท่านเนี่ยนะครับก็เท่ากับเป็นข้อความที่ กล่าวยืนยันว่าคำสอนของบรรดารอซูลเนี่ย เเป็นคำสอนที่พูดไว้ตรงกันว่าพระเจ้าทรงอยู่เบื้องบนด้วยกันด้วยพระเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงอยู่เบื้องบนนะครับ ส่วนนักวิชาการท่านสุดท้ายที่ท่านอิบนุกอยยิมรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวถึงนะครับ ว่าท่านเนี่ยได้ ได้ พูด ให้การยืนยันว่า บรรดารอซูลเนี่ยพวกท่านมีคำสอนเรื่องพระเจ้าตรงกันว่าพระเจ้าเนี่ยว่าพระองค์เนี่ยนะครับทรงอยู่เบื้องบนก็คือท่านชัยคุลอิสลาม ท่านได้กล่าวไว้ในมัจมุอ์ฟะตาวานะครับเล่มที่สองหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดว่า มะอันนะอัศลิอัลอิสติวามะอันนะอัศลิอัลอิสติวาอะลัลอารชซาบิตุนบิลกิตาบวัสซุนนะฮ์วัตติฟากิซะลฟิลอุมมะติวะอะอิมมะติสซุนนะฮ์บัลฮุวะซาบิตุนบัลฮุวะซาบิตุนฟีกุลกิตาบินอุนซิล อะลากุลนบีอินอุรซิล ยิ่งไปกว่านั้นคือถึงแม้ถึงแม้ว่า หลักฐานที่ ให้การยืนยันว่าพระเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงประทับอยู่เหนือบัลลังก์นั้น เอ่อเป็นเป็นข้อมูลที่ ที่ มั่นคงและชัดเจนที่ ได้รับการ ยืนยันไว้จากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ และก็ได้รับการยืนยันไว้จาก ไว้ไว้โดยกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์และโดย มติเอกฉันท์ของบรรดาซะลัฟของอุมมะห์นี้ตลอดจนบุคคลชั้นนำแห่งซุนนะห์แห่งอัสซุนนะห์นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยประเด็นนี้หมายถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการยืนยันว่าพระเจ้าทรงประทับอยู่เหนือบัลลังก์เนี่ยยังเป็นข้อมูลที่มีการ ถูกกล่าวยืนยันเอาไว้ในคัมภีร์ทุกๆเล่มที่ถูกประทานลงมาแก่นบีทุกๆท่านที่ถูกส่งมาด้วยนะครับ ก็ ที่กล่าวไปทั้งหมด เป็นคำยืนยันของนักวิชาการ ซึ่งคำว่านักวิชาการหรืออุลามะเวลาเราได้ยิน ถ้าหมายถึงอุลามะซุนนะห์ที่เป็นอุลามะที่ดีเนี่ย ให้คิดไว้เลยครับหรือให้เข้าใจไว้ได้เลยว่าพวกท่านเหล่านี้เป็น อุมานะ อะลัชชะรีอะห์ นะครับอุมานะอะลัลอะกีดะห์เป็นบุคคลที่ ได้รับหน้าที่ ที่ได้รับการไว้วางที่เราสามารถไว้วางใจได้ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นบุคคลที่จะซื่อตรงในการปกป้อง อะกีดะห์ ของอิสลามและบทบัญญัติของอิสลามนะครับดังนั้นพวกท่านจะละเอียดในการจะเล่าอะไรสักอย่างที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับอิสลามโดยรวมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อที่มุสลิมจะต้องเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้านะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพวกท่านให้ข้อมูลไว้ตรงไว้ว่า บรรดาทูตของพระเจ้าทุกท่านเนี่ย พวกท่านเหล่านั้นหมายถึงบรรดารอซูลเนี่ยได้สอนอุมมะห์ของพวกท่านไว้ตรงกัน ในเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าว่าพระองค์ ทรงอยู่เบื้องบนนะครับดังนั้นความเชื่อที่ว่าพระเจ้าทรงอยู่เบื้องบนจึงไม่ใช่ความเชื่อที่เลื่อนลอย และไม่ใช่อะไรที่ได้แก่การคิดไปเองหรือ อะไรที่ได้หรือไม่ใช่ข้อมูลที่ได้แก่การฟังตามๆกันมาโดยไม่ได้มีการตรวจสอบไม่ใช่ มันเป็นข้อมูลที่มีหลักฐานยืนยัน อย่างเข้มข้นและเข้มแข็งที่สุดและหนึ่งในหลักฐานย่อยที่เรานำเสนอให้พวกให้ ท่านพี่น้องได้รับฟังในคลิปนี้ ก็คือ หลักฐานที่อยู่ในรูปของการรายงานอิจมาของบรรดารอซูล ที่บรรดารอซูลพวกทุกท่านสอนไว้ตรงกันว่าพระเจ้าพระองค์ทรงอยู่เบื้องบนนั่นเองครับ ก็หวังว่าตรงนี้ น่าจะเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์แล้วก็สร้างความเข้มข้นและมั่นใจ เพิ่มความเข้มข้นและมั่นใจให้กับบุคคลที่ ศรัทธาอยู่แล้ว ในคำพูดของพระเจ้าและรอซูลของพระเจ้าและหวังว่ามันจะเป็นข้อมูลที่ เปิดช่อง ให้กับคนบางกลุ่มที่ ที่ถูกชุบฮะ หรือว่าถูกถูกอารมณ์ เข้ามาบดบังการรับรู้ จนกระทั่งมันผิดรูปไปจากสิ่งที่มันควรจะเป็นจนกระทั่งข้อมูลหรือข้อเท็จจริงตัวนี้เนี่ยถูกปรับแปลงให้เขาเชื่อไปในทิศทางที่มันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงให้คนพวกนั้นเนี่ยได้เปิด ประตูเข้ามาสู่ การรับรู้ข้อมูลที่ถูกต้องที่ถูกต้อง และความเชื่อที่ถูกต้องและเหมาะสม และคู่ควรกับพระเจ้า ในประเด็นนี้หมายถึงประเด็นในเรื่องของพระลักษณะของพระองค์ซึ่ง ที่สำคัญที่สุดหรือว่าที่โดดเด่นที่สุดแล้วก็เป็นที่รับทราบกันอย่าง กว้างขวางและชัดเจนที่สุดในประเด็นเกี่ยวกับพระลักษณะของพระองค์ก็ได้แก่การที่พระองค์ทรง อยู่เบื้องบนทรงอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นไปนั่นเองนะครับ سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.